แสบบ่คนเบิ่งคนเบิ่ง คนเบิ่งตักขึ้นมาเบิ่งตักขึ้นให้ผู้ชมเบิ่งเบิ่งว่ามันเป็นตาแสบบ่เฮ็ดแกงเห็ดน่ะโอ้ น้องกินเต็มสวัสดีครับ วันนี้น้องกินเต็มจะทำอะไรจ๊ะ
จิแกะเห็ด
โอ้โหอยากกินข้าวกับแกงเห็ดวันนี้ป้าเลยทำให้เลย
ค่ะ
อ้าวลองดูซิว่าฝีมือป้า มันเป็นยังไงมันแซ่บบ่ โอ้โหก่อนสิไปกินฝากอีหยังกันเนาะท่านผู้ชมน่ะเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกพุทธเกษตรHomdin Channel
จ้า เพื่อเป็นอะไรนะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ
จ้า เอากินกินดูว่ามันอร่อยไหมแล้วก็เป่าด้วยนะมันร้อนเลยนะ
โอ้ย
ร้อนปุดๆเลยนะน่ะมันหอนนะท่านผู้ชมนะแกงเซ็ตใหม่ๆร้อนๆเลยนะน้องกินเต็มแล้วเพิ่นอยากกินแห้งอยากกินแกงเห็ดปลาก็บ่ค่อยว่างเฮ็ดให้เพิ่นในมื้อนี้ว่าง ก็เลยต้องมาแกงเห็ดให้น้องกินเต็มกินเนาะค่ะเนาะ
ว่าเป็นวันเกิดพี่ปอ
อืมเมื่อวานก็เป็นวันเกิดพี่ปอก็เลย ได้กินอะไรนะกินเค้ก
เค้กกินลูกชิ้น
แล้วก็เลย
ไม่ได้กินข้าว
อ๋อ
จุกเลย
เจออิ่มเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ยังเหลือเค้ก
ส่งแล้วเอากินเลยกินให้มันแซ่บๆเลยเด้อ สมเหตุที่สมสมก็อยากกินเนาะ อ่ามันหอนบ่ล่ะ โอ้ยหอนเป่าน้ำตีล่ะเป่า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 โอ้โห ต้องเป่าด้วยนะ เพราะว่าแกงใหม่สดๆร้อนๆเลย
มันจะจะกะหรี่
หืม
มันจะกะหรี่
มันเป็นยังไงนะ
มันจะกะหรี่อะ
ผมฟังไม่ออกเลยว่าพูดอะไรนะ
ไม่แบบจะหัวเราะอ่ะ
เหรออู้ มันมันแสบแม่นบ่ โอ้แสบแสบกินหลายๆเด้อครับเด้อ กินหลายๆเลยแกงเห็ดเพื่อสิไปหาได้เนาะ
อืมนานมาก
อืมนานมากเลยเห็ดก็บ่บ่ค่อยออก ฝนก็บ่ค่อยตกเห็ดก็บ่ค่อยออกเพื่อสิหาได้ ได้มาหน่อยนึงแล้วมาแกงให้น้องกินเต็มกินแล้วเพิ่นอยากกินแห้ง กินให้สมอยากเด้อจ้าเด้อ
เห็ดลังเล่
อืมมีเห็ดลังเลแล้วก็มีมีเห็ดแดง
นี่ มันเหมือนเห็ดแดงมากเลย
อืม
แต่ป้าตาเอาแอบป้าตาแอบเอาเห็ดแดงไปหรอ
มันมีหลายหลายเห็ดเนาะมันมีเห็ดแดงมีเห็ดลังเล
เห็ด พึ่งละคุ้ม
แมนอืม
แล้วพึ่งละคุ้มเป็นไงอ่ะ
มันก็อยู่ในนั้นแหละในถ้วยนั่นแหละ นะ
ทุกคนอาจจะถามว่ายายเป็นไรยังไม่ได้กินนะอันนี้ของเจ๊ก่อน
<laughs> กินก่อนหมู่เลย หิวแห้งแม่นบ่เลิกเรียนมาหิวแห้งแม่นบ่ ก็ป้าสัญญาว่าเสียแกงเห็ดไว้ท่าแม่นบ่ อืม แล้วก็กินเลยมันสิได้ หาอยากกินแม่นบ่ อืม แต่แซ่บเนาะน้องกินเต็มเนาะ อืม อืม เป็นจังไดเห็ดเห็ดเห็ดลังแหลเป็นจังไดแซ่บบ่ แซ่บ เนาะ
จะบอกว่ากินมาแล้วแหละ
เหรอ
แล้วก็มากินถ้วย
อืม
กินสองถ้วย
กินสองถ้วยเลย โอ้ เก่งมากเลยได้กินสองถ้วยเลยเนาะ อืม อ่ะ อ่ะ โอ้เสียงเป่าเนาะเพื่อนผู้ชมเนาะ เสียงเป่าปูดปูดเลย อ้าว กินให้มันแซ่บๆสิได้หายากิน
แล้วตอนนี้จะกินข้าวกันไหมเนี่ย
กินอีก
กินเด็ก
กินอีก
จะจุกไหม
ก็มันอร่อยเนี่ยไม่จุกหรอก ก็มันอร่อยนี่ เนาะ
หลอกเล็กมาก
อ่ะอ่ะดูคนๆดูสิให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันเป็นตาแสบบ่คนเบิ่งคนเบิ่ง คนเบิ่งตักขึ้นมาเบิ่งตักขึ้นให้ผู้ชมเบิ่งเบิ่งว่ามันเป็นตาแสบบ่เฮ็ดแกงเห็ดนั่นโอ้ มีแต่ดอกตุ่มๆเลยเนาะแม่นบ่
อืม
มีแต่ดอกตุ่มๆเลย
เห็ดยังไม่โต
อืมมันแต่มันอร่อยนะเนาะ
อืม
มันอร่อยแซ่บๆเลยอืม
ก็คือไหมเห็ดหลังเล่อะมันชอบออกตรงแบบ ตอนนั้นไปเจอเห็ดหลังเหใหญ่มาก
อืมมันออกเยอะใช่ไหม
อืม แล้วก็เห็ด
เดี๋ยวมันก็ออกเยอะได้ให้ฝนตกก่อนแล้วมันก็ออกเยอะเดี๋ยวเราไปเก็บกัน
แล้วก็เห็ดคาน
อืม
อ่อนนะ
ก็มีเห็ดหลายเห็ดนะ มีเห็ดเพิง เห็ดเพิงมีหลายเห็ดเพิงเนาะ
เห็ดเพิ่งข้าว
ก็จะมี เห็ดเพิงขาว เห็ดเพิงเหลือง เห็ดเพิงขมิ้นเห็ด
เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งขาลาย
ใช่แล้วเห็ดผึ้งนกฮูม
แล้วก็เห็ดอะไรอีกหนึ่งเห็ดพึ่งชาติ
อ่าเห็ดผึ้งชาติใช่ใช่แล้ว แล้วเห็ดผึ้งอะไรมันอร่อยกว่าหมกว่ากัน
เห็ดพึ่งขาใหญ่
เห็ดผึ้งขาใหญ่ใช่ไหมโหมันอร่อยมันหวานเนาะ แต่เราไม่ค่อยได้แล้วเนาะ
อืมร่างขาเยอะเยอะ
เราได้ เออ
แต่จริงๆเห็ดละโงกจะอร่อยกว่า
เห็ดละโงกบ้านเราก็หายากยากเนาะเห็ดละโงกอ่ะ
มันไม่มีอ่ะ
อืมมันไม่มีมันไม่ค่อยออก
หรือว่ามันยังไม่ออก
มันยังไม่ออกมากกว่าเนาะ
ถ้าเจอไข่เก็บเลยแหละ
<laughs> นะ แล้วก็
แม่ ทำไมตักได้เห็ดแดงเห็ดแดงเลย
โอ้ก็ก็เลือกเอาจะจะกินเห็ดอะไรก็มีหลายเห็ดอยู่นะ ก็มีเห็ดแดงมีเห็ดลังแหล
มีเห็ดขาว
ก็มีเห็ดเพิงมีเห็ดขาว
แล้วก็เห็ดเห็ด แตงโม
มีด้วยเหรอ
มี
<laughs>
มันชอบออกต้นเนี่ยมันชอบออกตรงต้นยางนาเลย
โอ้ น้องกินเต็มนี่คือสิแซ่บแฮงเนาะน้องกินเต็มเนาะ
อย่า
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งจะออกจากคุณจ้าสิ
อือใช่แล้ว เห็ดละโงกก็ต้องออก
ได้
ใต้ต้นยางนาแม่นบ่
ใช่
อืม
พ่อมาพ่อขอชิมเชื้อไว้
โอ้ เอาอันเนี้ยเฮาว่า เฮาสิลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่าบ่เดี๋ยวน้องกินเต็มสิได้ กินแซ่บๆมัวแต่เว้ากัน กะกินสาเนาะ เนาะเฮาสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิได้กินต่อเนาะครับเนาะอ่ะอ่าก่อนสิลาท่านผู้ชมไปฝากกันยังเนาะครับเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำ Channel เป็น เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้า อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า